ปฎิทินข่าวมาแล้วนะครับ ใครที่ชอบการท่องเที่ยวแบบวิถีเกษตรไทย พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ จัดกิจกรรมครอบครัว สุขสันต์ท่องเที่ยววิถีเกษตรไทย กับการทำแหนมเห็ดข้าวไรซ์เบอร์รี่ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พร้อมชมพิพิธภัณฑ์นวัตกรรมเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียง ไปกันได้เลยนะครับที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีนะครับ ขึ้นเหนือกันบ้างนะเจ้า ไปที่จังหวัดน่านครับ ททท.แพร่ เขาเชิญชวนนักท่องเที่ยว และก็ผู้ที่สนใจมาสัมผัสเมืองน่านนานๆนะ กับกิจกรรม สิบ กิจกรรมสร้างสรรค์แบ่งปันประสบการณ์ท่องเที่ยวแอดน่าน ที่รวบรวมสถานที่และกิจกรรมที่โดดเด่นให้นักท่องเที่ยวต่อยอดเรียนรู้เพิ่มขึ้น ใครที่อยากสัมผัสเมืองน่านนานๆ ก็ไปกันได้เลยล่ะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนสิ้นสุดเดือนสิงหาคมกันเลยครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากจะแนะนำกับงาน Museum Family ตอนของดีเมืองสุพรรณ รวมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านสุพรรณบุรีนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงเพลงอีแซว การเล่าเรื่องเมืองสุพรรณบุรี โดยคุณแม่ขวัญจิตศรีประจัน ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงแหมใครที่ชื่นชอบเพลงพื้นบ้านห้ามพลาดเลยนะครับ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ที่โรงละครแห่งชาติภาคตะวันตก จังหวัดสุพรรณบุรีนะจ๊ะ